สวัสดีจ้า วันนี้แม่ยายสิมาผัดขิงเด้อจ้ะ
Keep my dignity to keep me clean.
ไก่ มีต้นหอม มีขิงเนาะ แล้วก็มี
Stop the devil watching over me. Let's penetrate the deep. It cut my skin.
กระเทียม ยายก็สิเอา
My belief is getting hard. No friends around. Believe me when we lie. Life is falling apart. Love is a shame, my darling. It's getting hard.
ใส่ขิง
Look at this body, this perfect body. Do you think that magazines will always be right? We are deceived by their beliefs, and we have forgotten how to act right. You can fix it, just admit it. You're imprisoned, try to be free. Yeah. It's getting hard with no friends around. Believe me when we lie, our life is falling apart. Love is a shame, my darling. It's getting hard with no love around.
เห็นบ่ นี่ก็ใส่ไก่ลงไปแล้วจ้ะ ใส่ลงไป เฮ็ดให้พ่อใหญ่กินจ้ะ ข้าวยายแอดกับมื้อนี้ก็สิกินส้มตำตั๊ว เฮ็ดไก่ผัดขิงให้พ่อใหญ่จ้ะ ว่ายายแอดสิผัดขิงให้มันแห้งๆ จักหน่อยอะจ้ะ เพื่อน โทรศัพท์ของยายแอดเนี่ย ยายแอดเบิ่งคลิปเพื่อนๆ เบิ่งคลิปจ้ะ แต่ว่ามันเอาโทรศัพท์วางไว้ คลิป ออกจากห้องน้ำคลิปหยุด ต้องมาเอาขึ้นเริ่มต้นใหม่ จักก็เป็นอีหยังโทรศัพท์ก็ได้ นี่จ้ะ แล้วก็มาปรุง แล้วก็สิมาเติมน้ำนิดจักหน่อย เฮ็ดงานแล้วเด้อ เฮ็ดงานแล้วเด้อพี่น้อง เฮ็ดแต่เช้า เอาลูกค้าสองคนจ้ะ ปิดร้านโดนโพด ยายแอดมาเฮ็ดอยู่บ้านแล้วล่ะจ้ะ ยายแอดเฮ็ดอยู่บ้านแล้ว รับเทื่อละสองคนสามคนจ้ะ ปิดปีหนึ่ง ผู้ใดสิไปเอาร้านเนาะเพื่อนๆจ๋า มาเด้อ กินไก่ผัดขิงกับพ่อใหญ่จ้ะ พี่น้อง ยายแอดบ่กินอันเนื้อแพะเด้อ ยายแอดบ่กินอันไก่ยูงเด้อเพื่อนๆ จักเป็นอีหยังดอก บ่กินนะเพื่อนๆ คือวันคริสต์มาสเนี่ย ข้อยก็อยากให้แอด เขาว่าประเพณีของเขามันก็ไก่นกยูงเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่จะมาใส่เห็ดจ้ะ ใส่เห็ดได้เลยเพื่อนๆจ้า ใส่เห็ดลงไปแล้วจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ หลังจากใส่เห็ดหูหนูดอกเดียวได้เนี่ยเพื่อนๆ เอามาตากแห้ง ก็เอามาฉีกๆใส่นะจ๊ะ เก็บมาเนาะ มื้อนี้สิพาไปดงกระเทียมอีกเด้อนี่ ยายสิมาคั้น ยายคั้นส้มมื้อนั้นนะเพื่อนๆ แซ่บๆ กินกับส้มตำแหม สามมื้อ มันเปรี้ยวพอดีพอดีเลยแหมเพื่อนๆ กำลังแซ่บ เดี๋ยวมื้อนี้ยายแอดสิไปเก็บอีก อย่าฟ้าวเบื่อยายแอดเด้อจ้า อย่าฟ้าวเบื่อกันเนาะเพื่อนๆ เบิ่งกันซึ่งกันและกันเนาะเพื่อนๆจ๋า ข้าวผัดนี่เพิ่นสิกินซื่อๆได้เลยจ้ะ เพิ่นสิกินกับขนมปังได้จ้ะ มันสิบ่ค่อยเผ็ดฉิงนะเนาะ ผู้เฒ่ากินเอา จ้ะ ก็มีเท่านี้เนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วผู้เฒ่ากินเนาะเพื่อนๆ แนวมักของเพิ่นก็คือนั่นแหละ ฟิชแอนด์ชิปนั่นแหละ สเต็กเพิ่นก็บ่ค่อยมักเท่าใดอะ สเต็กนั่นน่ะ สเต็กก็ต้องเอาเนื้อแบบที่บ่ติดหนังติดหยัง เนื้อแบบนุ่มๆ ต้องเนื้ออกเนื้อขาจั่งซี้แหมเพื่อนๆ ได้ที่แล้วเด้อบัดทีนี้ บัดทีนี้ยายแอดสิมาตักเสิร์ฟเด้อบัดทีนี้เพื่อนๆ ไก่ผัดขิงของเฮาก็ได้แล้วเด้อเพื่อนๆ มากินใกล้ๆยายแอดเด้อจ้า นี่จ้า ไก่ผัดขิง กินกับขนมปังกับของพ่อใหญ่เนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้าเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย เพื่อนๆจ๋า ยายแอ็ดมากินน้ำพริกขี้กาอีกแล้วเด้อเนี่ย คือยายแอ็ดอยากกินนะเพื่อนๆ คือก็อย่าว่ายายแอ็ดเด้อ อันนี้สิกินซ้ำๆเท่าใดก็บ่เบื่อเด้อ เพื่อนๆคิดคือยายแอ็ดบ่ น้ำพริกแหม อันกับข้าวบ้านเฮาแหม นี่ผักกระเทียมดองยายแอ็ดเป็นแล้วเด้อ เนี่ย เป็นแล้วจ้าเพื่อนๆ จับมือว่ายายแอ็ดดอง ดองวันไหน วันเสาร์เนาะ เออ ไอ้วันศุกร์ นี่ผักเสี้ยนดอง ผักเสี้ยนดองยายแอ็ดกำลังสิเฮ็ดมื้อนี้จ้ะ อันนี้ผักเสี้ยนเด้อเพื่อนๆ อันนี้ผักเสี้ยน คือเฮาเฮ็ดกินผู้เดียวเนาะ กินผู้เดียวแหมเพื่อนๆ แอดก็เฮ็ดหาเนาะ เนี่ย ยายแอ็ดเฮ็ดงานนวด มันก็เฮ็ดของเจ้าของเนาะ เนี่ย ยายแอ็ดย้ายมาเฮ็ดอยู่บ้านละ เพราะพ่อใหญ่เพิ่นบ่ค่อยสบาย เฮ็ดมื้อหนึ่งก็ ถ้าเฮ็ดสี่คนซุมื้อก็เงินก็พอใช้เลยเพื่อนๆ สี่คนซุมื้อมันก็ได้หลายพันเนาะ สำหรับบ้านเฮาเนาะ เงิน 2-3 พันนี่ก็หลายอยู่เด้อเพื่อนๆ เนาะ สำหรับใช้ อาจจะสิ ยายแอ็ดสิมากินกับส้มผักเสี้ยน เอ้ย ส้มกระเทียม แอดก็สิมาตำบักหุ่งเนี่ย ฝานไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ มากินกับยายแอ็ดเด้อ ยายแอ็ดก็มาหุงข้าว แต่มื้อนี้ยายแอ็ดกินข้าวเจ้าไปก่อน แล้วมื้ออื่นสิหุงข้าวเหนียวดอก จะเอาไปให้เพื่อนกินนำนะจ๊ะ ยายแอ็ดซื้อมามัน พริกมาจากอินเดียบ่ค่อยแพงจ้ะ อันนี้ก็ประมาณ 40 บาทบ้านเฮาเนี่ยจ้ะ มันปอนด์กว่าๆเนาะ มันปอนด์กว่าๆ ปอนด์หนึ่งตอนนี้ก็บ่ได้ถึง 40 จ้ะเพื่อนๆจ๋า แต่ก่อนได้ปอนด์หนึ่งอยู่พี้ก็ได้ตั้งหลายบาทบ้านเฮาเนาะ 60 70 บาท แต่เดี๋ยวนี้ปอนด์หนึ่งก็ได้ประมาณ 30 มื้อนี้ 39 บาทจ้ะ ปอนด์จ้ะ เงินปอนด์จ้ะ อังกฤษใช้เงินปอนด์จ้ะ แต่ที่นี่เงินปอนด์แพงกว่าทั่วโลกเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า แพงที่สุดจ้ะ ก็เบิ่งในธนาคารก็เด้อ ตอนว่ายายแอ็ดเว้าผิดเนาะ วันนี้ยายแอ็ดสิมากินน้ำพริกอันนี้ แล้วก็นี่ผักพระเอก แล้วก็นี่ยายแอ็ดมีบักกอกด้วยนี่ <laughs> ยายแอ็ดซื้อบักกอกมาอันนี้ ฮู้บ่ ยายแอ็ดซื้อมาเท่าใดวะ แปดหน่วยที่ยายแอ็ดเคยบอกอะเนาะ ก็สิฝานครึ่งหนึ่งหน่วยหนึ่งพอได้กินแหมเพื่อนๆ ก็บ่จำเป็น ยายแอ็ดก็บ่เอาออกมากิน เพราะว่านั่นมันก็แค่บักนาวกระเทียม ไอ้นี่ก็แค่ ก็เฮาตำไทย เฮาก็แกะบักถั่วใส่ไปหน่อยหนึ่ง ก็เป็นตำไทยเนาะเพื่อนๆ แต่ยายแอ็ดบ่มีกุ้ง ยายแอ็ดก็สิตำใส่ปลาแดกเนาะ เดี๋ยวยายแอ็ดสิมาตำบักพริกให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อ ที่แอ็ดคั่วเนี่ย บักพริกนี่ยายแอ็ดมักที่สุดเลย คือยายแอ็ดกินมาตั้งแต่ยายแอ็ดฮู้จักความ 11 12 กะบ้านเฮามันก็กินแบบนี้เนาะ คือแบบขนาดห่อข้าวไปสวนนะ ยายแอ็ดเคยแต่ก่อนห่อข้าวไปสวนนะเพื่อนๆ ไปหุงข้าวกับอันฟืนแล้วบัดทีนี้ก็เผาบักพริกนี่แหละ ก็เอามาตำๆใส่เกลือบีบ หาเก็บอันใบส้มลมอีหยังก็กิน มันก็แซ่บแหมเพื่อนๆ แล้วก็เผาบักเขือแหม เพื่อนๆเคยกินบ่ นั่นล่ะของแซ่บ แล้วเดี๋ยวนี้ก็พยายามสิกินแบบนั้นเด้อเพื่อนๆ อนาคตต่อไปอาจสิบ่มีไฟใช้เด้อเพื่อนๆ เพราะว่าบ้านเฮาอะเดี๋ยวฝนตกน้ำท่วมอีหยัง โอ้ย ข้อยว่าอันที่เขาทำนายไว้สิผิดบ่ล่ะ แต่อย่าว่าข้อยว่าหลายเด้อล่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเบิ่งไว้ เดี๋ยวมาเบิ่งอันยายแอ็ดสิเฮ็ดแล้วเนาะ แอ็ดสิเบิ่งให้เบิ่งเพื่อนๆอีกเทื่อเนาะ แล้วๆจั่งค่อยเบิ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆจ๋า แล้วเลยเด้อเนี่ย มีส้มผักจ้ะ ส้มตำจ้ะ นี่แจ่วบักพริก แต่ยายแอ็ดก็แบ่งไว้จ้ะ เพราะว่าเฮาสิกินหมดเทื่อเดียวบ่ได้จ้ะ คือมันหลาย เอาแบ่งไว้ ตำไว้กินมื้อหลังเนาะ เอาใส่ตู้เย็นไว้ คือว่าถ้าเฮาเฮ็ดงานเฮาก็ได้หุงข้าวเหนียวแล้วก็มากินกับนะเพื่อนๆจ๋า เนาะ แซ่บๆเนาะเพื่อนๆ